สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็วันนี้นะครับมาแชร์นะครับ วิธีการฝึกเกากีตาร์นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นในการที่ในการเล่นกีตาร์นะครับ แล้วก็อยากเกากีตาร์ได้นะครับ หรือเขาเรียกว่า picking นะครับ ก็ วันนี้ก็มาแชร์นะครับ ก็วิธีง่ายๆเลยนะครับที่ผมนำที่ผมใช้ฝึกตอนเริ่มเล่นกีตาร์นะครับ ก็ เริ่มเลยนะครับ ผมก็ มอบหมายหน้าที่รับผิดชอบให้กับนิ้วมือข้างขวาก่อนนะครับ ก็คือหัวนิ้วมือนี้นะครับ ผมก็จะให้รับผิดชอบในการดีดนะครับ สายที่ สี่ ห้า หก นะครับ ผมก็คือเป็นเบสสายด้านบนนะครับ ส่วนนิ้ว ชี้นะครับ ผมก็ให้รับผิดชอบในการดีดสายที่สามนะครับ นิ้วกลางนะครับ ดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่สี่นิ้วหลักๆนะครับ หัวนิ้วมือนะครับ สี่ ห้า หก นะครับ นิ้วชี้สายสาม นิ้วกลางสายสอง นิ้วนางสายหนึ่งนะครับ ส่วนแพลตฟอร์มในการดีดนะครับ ก็ตั้งโจทย์ขึ้นมานะเพื่อนผมก็แนะนำว่าเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับ มาให้ดีด สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับ ก็ให้ท่องก่อนเหมือนกับผมท่องก่อน ผมก็ท่องสักประมาณ สามสี่ รอบนะครับ เพื่อให้เราจำได้ในการ สั่งให้นิ้วเราดีดได้ตามที่เราบอกไปนะครับ ก็คือ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ท่องไปช้าๆนะครับ ให้เราจำได้นะครับ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับอ่าถ้าเรารู้ว่าเราจำได้นะครับ จะกี่รอบก็ตามนะครับ ท่องตามที่ที่ให้เราจำ จำแพลตฟอร์มที่เราจะดีดได้นะครับ จากนั้นก็มาลองดีดดูนะครับ ช้าๆนะครับ เริ่มต้นสำหรับคนที่เริ่มต้นแล้วนะครับ ผมสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วก็ก็ผ่านไปนะครับอันนี้สำหรับน้องๆคนที่อยากเริ่มฝึกคือคนที่เกากีตาร์ไม่เป็นนะครับ ก็นำวิธีนี้ไปฝึกกันนะครับผม มาเริ่มนะครับช้าๆนะฮะ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง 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 ก็แบบนี้ช้าๆนะครับ ให้เราจำได้ดีดสายถูกต้องนะครับ ถ้าดีดผิดแค่เส้นเดียวนะครับ หรือ หรือบังคับนิ้วผิดนะครับ ไม่ได้ก็คือให้เริ่มใหม่นับใหม่นะครับ ตั้งโจทย์ว่าต้องเล่นแบบนี้ให้ถูกต้องนะครับ สี่รอบติดต่อกันอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราดีดได้แม่นขึ้นนะครับ แต่ช้าๆนะครับ ค่อยขยับไปเร็วขึ้นนะครับ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับ ช้าๆกว่านี้ก็ได้นะครับ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับ ไปเรื่อยๆสักสี่รอบติดต่อกัน ถ้ามันถูกต้องเราค่อยเปลี่ยนสายเบสใหม่นะครับ จาก สี่ เป็น ห้า นะครับ เช่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง แบบนี้นะครับ พอ แพลตฟอร์มที่สองนะครับ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง จำได้แล้วนะครับ เล่นไม่ผิดแล้ว สี่รอบถึงห้ารอบก็เปลี่ยนเป็นสายหกนะครับ เป็น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้แม่นให้จำได้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปจับคอร์ดก็ได้นะครับ เล่นบังคับนิ้วนะครับ สั่งนิ้วให้เล่นได้แม่นยำและเร็วขึ้นนะครับ ก็เพิ่มความเร็วถ้าคิดว่าตัวเองจำได้แล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นอย่างนี้ครับ เปลี่ยนเป็นสายห้านะครับ สายหก ประมาณนี้นะครับ ต่อมาถ้าเราแม่นแล้วนะครับในในการ เปลี่ยนนิ้วหัวนิ้วมือนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับก็บอกกันว่าเป็นแนวทางในการฝึกบังคับนิ้วนะครับ ในการสั่งการนิ้วก่อนนะครับ ส่วนมีก็ส่วนวิธีอื่นก็มีหลากหลายนะครับ ในการนำมาฝึกนะครับ ซึ่งไม่ใช่จำเป็นต้องต้องดีดแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการฝึกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ใช้วิธีฝึกแค่รูปแบบนี้นะครับ ในการเล่นกีตาร์ก็สามารถเล่นเพลง ศิลปินอื่นๆวงอื่นๆได้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เช่น ของพี่ๆวง Clash พวกเพลงกอดเพลงไออุ่นรักอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ก็นำมา ฝึกเล่นมาแกะได้นะครับ ก็เพราะว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับ เราแค่ใช้ฝึกให้ให้นิ้วเราให้เราบังคับนิ้วเราได้นะครับ ก็ลองใส่คอร์ดดูนะครับ แล้วใส่คอร์ดก็ดีด ดีดโน้ตที่เป็นคอร์ดเบสนะครับ ใช้หัวนิ้วมือนะครับ ตามคอร์ดนะครับ อย่างเช่นคอร์ด A นะครับ เราก็ ดีดสายหกนะเอ้ยสายห้านะครับ คอร์ดคอร์ดนี้นะครับโทษทีนะครับ คอร์ด A นะครับ ก็ดีด หัวนิ้วมือเป็นสายห้านะครับ แล้วก็ดีดสามสองสามหนึ่งสามสองเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ ต่อมาถ้าเป็นคอร์ด E นะครับ หัวนิ้วมือเราก็ดีดสายเบสสายหกนะครับ ต่อมาเป็นคอร์ด F sharp minor เหมือนกันนะครับ ก็สายหกเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนโน้ตเบส ต่อมาคอร์ด D นะครับ ก็ หัวนิ้วมือดีดสายสี่นะครับ ฝึกแบบนี้ไปนะครับ ก็เป็นแนวทางในการฝึกเริ่มต้นนะครับพอเราดีดได้ แม่นขึ้นชัวร์ขึ้นนะครับ เราก็ค่อยไปแกะเพลงที่มีลูกเล่นเยอะกว่านี้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเพลงไออุ่นรักของวง Clash นะครับผม นี่ฮะผมก็ใช้หัวนิ้วมือนะครับในการดีดสายไอคอร์ด ในการดีดคอร์ดโน้ตเบสนะครับในสายสี่อย่างนี้นะครับ ผมก็เริ่มต้นประมาณนี้นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับ ผมก็อยู่แต่ละเพลงหรือถ้าเราคิดจะแต่งเพลงนะครับ ก็อยู่ที่ไอเดียเราว่าเราอยากจะให้มันเป็นประมาณไหนครับ จะ สาม สอง สาม หนึ่ง หรือว่าจะ สาม หนึ่ง สาม สอง อะไรก็ได้หมดนะครับ หรือจะดีด สอง หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ไอเดียนะครับ ไม่มี ไม่มี ขีดจำกัดนะครับในการสร้างสรรค์นะครับ ผมก็ลองเอานำไปฝึกดูนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับ ในการเริ่มต้นสำหรับน้องใหม่นะครับ ก็ใครที่จำไม่ได้ก็รีกลับไป รีย้อนกลับไปดูทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ผมหรือถ้าผมแนะนำเร็วไปนะครับ ก็ ลด ตัวความเร็วของวิดีโอได้นะครับ ก็ลองนำไปฝึกดูนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่เริ่มต้นในการเล่นกีตาร์และยังเกากีตาร์ไม่เป็นนะครับ ผมก็นำ ไอเดียนี้วิธีนี้นะครับ ไปลองฝึกกันนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ผมก็ขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่ ที่แนะนำวิธีฝึกนี้มานะครับ ผมก็ ลองมาเล่นดูก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็แกะเพลง ของศิลปินที่ผมชอบชื่นชอบได้หลายเพลงนะครับ ก็เริ่มต้นจาก หลักการนี้นะครับ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับผม ก็ขอให้โชคดีนะครับ ใครเล่นได้ แล้วนะครับ ผมก็เม้นตอบกลับกันมาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ